ผมมีวิธีนะครับโดยการที่สร้างคุณค่ากับตัวเองได้มากกว่า สามร้อย เท่า ด้วยการทำ boundary circle ครับ boundary circle นะครับคือวงกลมของความสัมพันธ์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์มาก เพราะว่าไม่มีเส้นขอบเขตให้กับคนที่รู้จักเลยครับ อย่างรูปนี้นะครับเป็นรูปที่มีวงกลมหลาย ๆ อันซ้อนกันอยู่ ซึ่งจะแบ่งเป็นชั้น ๆ นะครับ วงกลมในแต่ละชั้นนะครับตั้งแต่ข้างในไปข้างนอกนะครับเรามาดูชั้นที่ หนึ่ง ก่อนคือด้านในสุดนะครับชั้นแรกนะครับก็คือตัวเรา วงกลมนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าเราเป็นจุดศูนย์กลางของทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการที่เราจะเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์นั่นเอง ชั้นถัดมานะครับเป็นชั้น inner circle ครับซึ่งชั้นที่ใกล้เรานะครับควรจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าใกล้ชิดแล้วก็ไว้วางใจที่สุดครับซึ่งใน inner circle นี้นะครับจะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อตัวเรามาก เรียกว่าที่สุดเลยก็ได้ครับคนเหล่านี้นะครับจะสามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของผมได้ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกลึกๆ ที่บางทีเราไม่ต้องอธิบายได้ครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคนในครอบครัวเนาะพ่อแม่คนรักนะครับเพื่อนสนิทนะครับที่แบบรู้จักกันมานานๆชั้นต่อมานะครับเป็น middle circle ครับเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ขยับออกไปอีก คนในวงนี้นะครับจะรู้จักเราระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้รู้ในทุกแง่มุมของชีวิตแต่ไม่แน่นะป้าข้างบ้านอาจจะรู้